จะไปต่อกันที่เรื่องของการรำลึกถึงสมเด็จย่านะครับพูดถึงสมเด็จย่าแล้วก็คิดถึงพอสวนะครับที่มีการออกหน่วยให้บริการประชาชนทั่วทั้งประเทศอย่างต่อเนื่องโดยล่าสุดครับหน่วยแพทย์พอสวได้ไปลงพื้นที่จังหวัดลำพูนครับออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ให้บริการเชิงรุกตรวจรักษาให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่อำเภอบ้านธิจังหวัดลำพูน ที่อำเภอบ้านธิจังหวัดลำพูนนายวรยุทธ์นวรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนเปิดหน่วยแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีหรือว่าพอสวครั้งที่หนึ่งประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่ของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีพระมารดาแห่งการแพทย์ชนบทและมารดาแห่งการสังคมสงเคราะห์ สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์และสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี
ซึ่งกิจกรรมที่เกิดขึ้นในครั้งนี้นะคะ ก็เป็นการออกหน่วยให้บริการในรูปแบบ New Normal ค่ะ เพื่อลดความเสี่ยงและป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า พร้อมจัดบริการแบบเชิงรุกในการตรวจรักษาสุขภาพแก่พี่น้องประชาชนในพื้นที่ ทั้งแบบแผนปัจจุบันและแบบแผนโบราณนะคะ เพื่อที่จะส่งเสริมและฟื้นฟูสุขภาพอนามัยของพี่น้องประชาชนในท้องถิ่นทุรกันดารและให้ได้รับการบริการอย่างทั่วถึงและรวดเร็วค่ะ
ครับก็เป็นการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเรียกได้ว่าให้มีการเท่าเทียมกันในเรื่องของคุณภาพชีวิตด้วยการดูแลพี่น้องในถิ่นทุรกันดารที่อยู่ห่างไกลครับ